แน่นอนแล้วครับเราทุกคนยังคงยืนยันกันอยู่เสมอว่าพระองค์อัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสนทูตแห่งพระองค์ ด้วยการยืนยันของเราจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องเรียนรู้พระบัญชาที่มาจากพระองค์ เรียนรู้จดจำเอาใจใส่นำไปใช้ในชีวิต เพื่อให้เราได้รับในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ในครรลองที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดเป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างเป็นแบบอย่างให้กับคนในครอบครัวเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะได้มากๆนะครับท่านนบีบอกว่าอิกราอุลกุรอานฟะอินนะฮูยะตียามันกิยามะชะฟีอันลิอัศฮาบีนบีบอกว่าให้อ่านกุรอาน เพราะว่าในวันกิยามะห์นั้นมันจะมาขอ ลุกโทษจากพระองค์อัลลอฮ์ให้กับเจ้าของของมัน ถ้าทำความเข้าใจนิดนึง อ่านจนกระทั่งว่ามันมาขอลุกโทษให้มันแปลว่าอ่านแบบหาความเข้าใจ นำไปใช้นำไปปฏิบัติในชีวิตของเรา ถ้าเราอ่านเฉยๆไม่ได้เอาไปปฏิบัติมันก็ไร้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะพบว่าคนบางคนอ่านกุรอานเก่งไปประกวดเอเชียนนะครับประกวดในอาเซียนก็ได้ที่หนึ่ง แต่กลับมาก็ มาเปิดวงดนตรีร้องเพลง ซึ่งเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม นะครับ เพราะนั้น ถ้าอ่านแล้วไม่มีความเข้าใจก็อ่านแบบได้ แบบเขาแข่งเอาเสียงกันนะสมัยก่อนก็นกเขาเดี๋ยวนี้ก็ไอหัวจุกนะครับ แข่งกันไปแข่งกันมาไปไปมามาเอากาเฟสเป็นประธานในการแจกรางวัลเอาสุบิลละ นะครับ เอ่อถามกันแบบชาวบ้านชาวบ้านว่า นี่มันอะไรของมึง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราเรียนรู้ทำความเข้าใจ ให้เราเข้าใจกุรอานและนำมาใช้ในชีวิตของเราอัลลอฮ์จะชี้ทางที่ดีให้กับพวกเรานะครับ